สบายดีอยู่ดีมีแฮงพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนครับอ่ะกินข้าวนำกันคือเก่าคือเดิม เติมเติมความแซ่บความนัว คนที่ละหูกับขอห่อ ต้มจืดหมูสับ ผักกาดขาวหุ่นแล้ว หนึ่งฮอทดอกน้ำจิ้มซีฟู้ดเบ้ยแซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินนำคือเก่าคือเดิมทุกคนมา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  ดึงหูออกอย่าหยอกอย่าหยอกพุ่นละนี่ คุณที่ละพุ่นนะโอ้ยไปใส่ยักบาทพุ่นนะนะ ข่อยร้อยกินก่อนมีสองมันบ่ได้ยินดอกมีสม แซ่บจนละทุกคนโอ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามา ปฏิโตปฏิโต ปฏิโตปฏิถังคือคักคือเนี่ยแต่ ต้มจืดเท่านี้ก็พอโทพอโทแล้วนี่ เขาเบิดหม้อพุ่นละดึงหัวออกหยอกๆหยอกๆพุ่นละ ยังอยู่ว่านะ <laughs> สองก้อนแล้ว มีศพมาแล้ว สมหอบขวาแล้ว หมอเขาพวกนี้นี่คนตั้งบุ๊กเลยโอ้ย คักคักคัก มามามาทุกคนทุกคน กินข้าวนำกันแซ่บๆตัว ขนาดขนาด โอ้โหจะหยอกจะหยอก แตงเฮาเนี่ยก็โพดเลยแตงเฮาก็ได้ รวมตักเขาแล้ว เอาเอาเอากินข้าวนำกันทุกคน คนน่ะจานข้าวเฮาก็บ่เริ่มเทิมเลย จิ้มซีฟู้ดฮอทดอกฮอทดอกเอ้ย หนึ่งหัวออกอย่าหยอกอย่าหยอกทุกคน
แซ่บบ่น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่สม สุดยอดเลยแม่นบ่พอ
จิ้มซีฟู้ดสุดยอดเลย กินแบบจังซี่แหละทุกคน อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งคอมเมนต์เด้อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆแน่ เอฟ ซี ทุกคนให้กำลังใจให้ขอบบุญขอบคุณร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนครับ วันนี้นะขอกล่าวคำว่าอยู่เย็นเป็นสุขครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วไปแล้วหิวข้าวท้องห้องจอกจอกแล้วบ่ไหวแล้ว กินข้าวแล้ว ยั่วๆพี่น้องน้ำลายไหลน้ำ หัว